วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี แต่งชุดไทยจัดโครงการนิทรรศการวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.อัครเดช จำเดิม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดงานโครงการนิทรรศการวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาแสงตะวัน วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีครับ โดยมีอาจารย์สุภารมณ์จำเดิม ผู้รับใบอนุญาต คณะผู้บริหาร อาจารย์ นักเรียน นักศึกษาเข้าร่วมพิธีครับอาจารย์วิศัลยาจำเดิม หัวหน้าฝ่ายวิชาการ ผู้รับผิดชอบโครงการนิทรรศการวิชาการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นผู้กล่าวรายงาน โครงการนิทรรศการวิชาการครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะให้ผู้เรียนนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรม ที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะความชำนาญ และบรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ปรัชญาของสถานศึกษาครับ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนหาประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง เรียนรู้จากการทำงานเป็นกลุ่ม ฝึกตนเองให้มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา แล้วก็ฝึกให้ผู้เรียนนะครับ ได้นำความรู้ความสามารถไปใช้เพื่อพัฒนาตนเอง ด้านวิชาการและด้านวิชาชีพ การจัดนิทรรศการในครั้งนี้นะครับ ประกอบไปด้วยการแสดงผลงานโครงการวิชาชีพของนักเรียน ระดับ ปวชสาม และนักศึกษาระดับ ปวสสอง ประกอบไปด้วยสาขาการบัญชี สี่ โครงการ สาขางานเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล หก โครงการ โครงการสาขางานไฟฟ้ากำลัง สี่ โครงการ สาขางานเทคนิคยานยนต์ หก โครงการ รวมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ โครงการทีเดียวครับ การจัดแสดงผลงานของชมรมจำนวน สี่ ชมรม ประกอบไปด้วยชมรมการบัญชี ชมรมคอมพิวเตอร์ ชมรมไฟฟ้า และก็ชมรมช่างยนต์ครับ นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงสินค้ารายวิชาการเป็นผู้ประกอบการจำนวน เก้า ร้าน และการประกวดดาวเดือนขวัญใจ แอล ซี ซี บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและประทับใจครับ